Minecraft แต่ทุกอย่างที่ผมจินตนาการนั้น มันก็จะกลายเป็นของจริง ไม่ว่าจะเป็นการเสกเหมืองแร่ขึ้นมา หรือการตัดต้นไม้ด้วยขวานยักษ์อุกกาบาตและถ้าเบื่อการขุดแร่เอง ก็ให้พวกที่ขุดมันขุดให้แทน และมันจะมีอะไรอีกบ้าง ไปดูกันเลย เอาลงกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราไปแค่เริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ย เราก็มาโผล่ที่ทะเลทรายนะครับผม อุ้ยนั่นมันอะไรวะน่ะ เหมือนจะเป็นแบบว่าตะเกียงวิเศษนะฮะ ไหนลองดูซิหยิบได้หรือเปล่า อุ้ยนี่ไง drop มาแล้วครับผม เป็นแบบว่าตะเกียงลึกลับนั่นเองนะฮะ เอาล่ะไหนลองคลิกขวาดูดิ โอ้โห อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม เหมือนมันจะเป็นแบบว่าสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าวะ คลิกขวาดูฮะปึ๊บ ขอบคุณที่ช่วยฉันนะนักผจญภัย ฉันจะมอบพลังที่นายต้องการให้หนึ่งอย่าง อุ้ยจริงเหรอ ผมขอเป็นแบบว่า อะไรดีวะ บินได้ดีไหม แต่มันก็ธรรมดาไปอะคุณผู้ชม เอาเป็นแบบว่าพลังแห่งการจินตนาการด้วย เวลาที่เราคิดอะไรเนี่ยก็กลายเป็นความจริงขึ้นมานะฮะ พลังแห่งการจินตนาการนะครับผม enter ไปเลย สามารถให้ผมได้ไหมอ่ะ อยากรู้เหมือนกันครับ อุ้ยอะไรเด้งออกมาวะน่ะ อ๋อ เหมือนจะเป็นหัวของผมหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย เราได้รับพลังมาแล้วนะครับ ไอเนี่ยนะ ParKilleRz Head จริงๆด้วยว่ะ อ่า แล้วทำอะไรได้ครับเนี่ย ไหนลองวางดูดิ โอ้โห เหมือนจะมีพลังอะไรบางอย่างนะครับ อุ้ยคืออะไรไอ้เจ้าหัว อ๋อ นี่คือแบบว่า ParKilleRz ตะเกียงวิเศษหรือเปล่า ทำให้คำขอเราเป็นจริงนะครับ อ่า คืออะไรอ่ะ เป็นแบบว่ากล่องความคิดนะครับผม ซึ่งถ้าเราคิดอะไรในนี้เนี่ย มันก็จะเป็นของจริงนั่นเอง เอาว่ะ อย่างแรกเป็นอะไรดีครับ อ๋อ ตอนนี้เนี่ย ผมอยู่ทะเลทรายใช่ไหม ไม่มีต้นไม้เลยครับผม เอาเป็นว่าขอต้นไม้หน่อย แบบเบิ่มเบิ่มอ่ะ เออ จัดไปครับผมปุ๊บ อุ้ย กลายเป็น enchant นะครับเนี่ย แล้วก็ให้ไอ้เจ้านี่หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง ต้นไม้นะครับผม เฮ้ย ได้มาจริงด้วยว่ะ เอาว่ะคุณผู้ชมได้ต้นไม้มาแล้ว แบบเบิ่มเบิ่มเลยฮะ คลิกขวาไปครับผมนี่เป็นไง กลายเป็นต้นไม้แล้วครับผม ปลูกต้นไม้ที่บอกว่าทะเลทรายนี่แหละ เออ จัดไปดีจัดไปดี ขอแบบเยอะๆเลยฮะ แถวนี้บอกว่าเราขาดแคลนต้นไม้นะครับผม แต่ว่ามันจะเยอะไปหรือเปล่า <laughs> โอ้วางหมดเลย โอ้โห แล้วถ้าต้นไม้เยอะขนาดนี้เนี่ย ผมจะตัดหมดได้ยังไงอะถึงเราจะทำขวานก็เหอะ มันน่าใช้เวลานานเกินไปนะครับ มีวิธีอะไรดีๆบ้างวะ อ๋อ หรือว่าเราเสกให้ขวานยักษ์เนี่ย มันตกลงมาตรงนี้เลยดีวะ จัดไปครับผม ขออ่ากล่องความคิดหน่อย ขอเป็นแบบว่ามีขวานยักษ์ตกลงมา แบบโหดๆเลย เออ นี่นี่นี่จัดไปครับผม หวังว่าหัวของเราเนี่ยมันจะเข้าใจสิ่งนี้นะ อุ้ย เหมือนมันจะเข้าใจว่ะ เป็นขวานสีฟ้าตกลงมาเหรอฮะ อ่า ไหนดูซิคืออะไร อุกกาบาตขวานยักษ์ว่ะ เฮ้ย น่าสนใจครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะลองคลิกขวาตรงต้นไม้ละกันนะครับ ไหนอะขวานยักษ์ เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นปะฟืบกำลังลงมาแล้วนะฮะ แล้วผมจะโดนด้วยหรือเปล่าเนี่ย ลงมาที่ต้นไม้ครับผมแล้วก็ โอ้โห ระเบิดไปเลยครับผม อุ้ยนี่คือตัดให้จริงเหรอโหคุณผู้ชม เก็บไม้เลยฮะเจ้าวันนี้ ไม่ต้องตัดเองแล้ว มันตัดให้ครับผมไอ้เจ้าขวานยักษ์ของเราเนี่ยโอ้ได้มากี่ชุดวะ โคตรเยอะอะเอาล่ะ เรามาทำอุปกรณ์กันหน่อยดีไหมนะ อย่างน้อยก็เป็นอุปกรณ์เริ่มต้นซะหน่อยละกันเนาะอ่าส่วนตรงนี้เนี่ยเอ้ยเหมืองร้างเหรอแล้วก็มีหมู่บ้านด้วยนะฮะมีอะไรในกล่องหรือเปล่าก็เปิดไปดิครับโอ้โหมีเหล็กด้วยขอเลยฮะเจ้าวันนี้ แล้วก็เป็นของกินฟรีนะครับซึ่งอย่างต่อไปเนี่ยเราน่าต้องลงเหมืองนะครับผมหาแร่นั่นเองเฮ้ยแต่ว่ามันพอจะมีวิธีที่แบบเราไม่ต้องลงไปขุดเหมืองหรือเปล่าวะโดยการที่เราเนี่ยจะเอาเหมืองขึ้นมาด้านบนนั่นเองเรามาลองดูกันดีกว่าอุ้ยซอมบี้ว่าความคิดของเราเนี่ยจะเป็นจริงได้ไหมนะฮะไอ้เจ้าหัวขอกล่องความคิดหน่อยเออ ผมอยากให้มีเหมืองด้านบนทำยังไงก็ได้โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะใส่กล่องความคิดไปครับอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเป็นเหมือนแบบว่าเครื่องสร้างแร่อย่างนี้เหรอดูดิมันมีแร่บอกว่าเปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆเลยฮะอ่าลองคลิกขวามาดูแล้วกันนะครับอ๋อเหมือนว่าสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ในการสร้างเหมืองนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวไปตรงนี้ละกันนะครับคลิกขวาไปเลยครับผมนี่ลอยขึ้นมาแล้วแล้วยังไงต่อครับเนี่ยโอ้โหผู้ชมมันมีเลเซอร์แล้วก็นี่ไงเปลี่ยนรอบๆเนี่ยให้กลายเป็นแร่จริงด้วยนะครับโอ้โหมีแร่เพชรอะไรเต็มหมดเลยอะสร้างเหมืองขึ้นมาด้านบนเนี่ยได้จริงด้วยนะครับผมทีนี้เนี่ยเราก็เหลือแค่ขุดแร่แล้วฮะปึ๊บโอ้โหเยอะจัดดูดิเพชรหลายอันเลยนี่ว่าแจ่มจริงๆนะฮะเจ้าสิ่งนี้ปึ๊บเอาล่ะเรียบร้อยแล้วครับผมอุ้ยแต่ว่า <laughs> ผมมีแค่ที่ขุดไม้เองนี่ว่าทำไงอะขุดได้แค่แร่ถ่านนะคุณผู้ชมโอ้ยอะไรวะเนี่ยชีวิตเออว่ะไหนๆต้นไม้เราก็ไม่ต้องตัดเองแล้วเนี่ยเราก็ให้ที่ขุดเนี่ยมันมาขุดแร่แทนเราไปเลยดีกว่าอ่าความขี้เกียจเริ่มครอบงำก็หรอเอาความคิดมาดิอยากให้ที่ขุดมันขุดเองได้เออนี่แบบนี้ได้หรือเปล่าวะไม่รู้ว่ามันจะดูขี้เกียจไปไหมนะครับแต่ว่าอยากได้อ่ะอุ้ยอะไรอ่ะเหมือนเป็นแบบว่าที่ขุดที่มีชีวิตหรือเปล่านะครับโอ้หน้าตาน่ารักเชียวเอาล่ะฮะขอลองหน่อยละกันก็ผมคลิกขวาไปอุ้ยที่ขุดมันขุดเองเหรอโอ้โหเจ้าวันนี้ใส่ไปเลยดิครับขุดไปครับผมขอหน่อยขอหน่อยโอ้โหคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเรามีแรงงานที่ขุดนะครับที่มันขุดเองได้ <laughs> ที่ขุดมีชีวิตอย่างนั้นเหรออ่าโอเคขอตรงนี้ด้วยขุดไปเลยครับผมลุมๆกันไปเอาล่ะทีนี้ก็เก็บแร่นะฮะฟืบโคตรแจ่มคุณผู้ชมนี่ได้แร่เพชรมาแล้วขุดไปอีกดิขุดไปอีกดิวิแล้วมันเยอะด้วยนะตอนแรกผมนึกว่าแร่เนี่ยมันจะมีแค่ด้านบนเนี่ยเหรอเว้ยมันมีด้านล่างด้วยเหรองั้นก็ขุดไปเลยครับฟืบเอาล่ะรวยครับผมเจ้าวันนี้รวยเป็นวันชิวๆของเราเลยนะฮะดูดิไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแค่ใช้ความคิดครับผมแล้วก็มันก็จะกลายเป็นจริงดูดิอุ้ยเดี๋ยวนะที่ขุดมันเยอะไปหรือเปล่าเอาล่ะเหมือนว่าใกล้จะหมดแล้วนะครับเอาเป็นว่าเจ้าวันนี้โกยแร่กันดีกว่าครับผมขอเยอะๆเลยโอ้โหดูเพชรดิจะสี่สิบอันละฮะโอ้โหขึ้นมาเลยเจ้าวันนี้เรียบร้อยฮะปนเสร็จก็ผมเหมืองนี่เกลี้ยงเลยถ้าขุดเองนี่ไม่ได้ขนาดนี้นะงั้นก็ทีนี้เนี่ยขออัปเกรดละกันนะครับเป็นอุปกรณ์เพชรครับผมเอามาหน่อยดิเอามาหน่อยดิประมาณนี้ละกันนะครับซึ่งค่อนข้างหิวเลยนะครับแต่ว่าถ้าผมกินขนมปังเนี่ยมันก็ดูธรรมดาไปนะงั้นผมขอเป็นแบบว่าขออาหารที่โกงๆหน่อยได้ไหมอ่าแบบว่า โอ พี จัดๆเลยอ่ะเออนี่แบบนี้เลยครับผม <laughs> อาหาร โอ พี ได้ไหมครับแล้วก็ใส่หัวเราไปเลยอุ้ยแอปเปิลเพชรอย่างนั้นเหรอขอได้ไหมอ่ะนี่ไงนี่ไงเก้าอันครับผมกินแล้วเป็นยังไงครับเนี่ยโอ้โห เยอะจัดเลยฮะตรงนี้จัดว่าไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าเพราะว่าอยู่ที่นี่เนี่ยมันไม่ค่อยเจริญว่ะเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันดีกว่าซึ่งอย่างต่อไปเนี่ยเราก็มีของต้องหาเยอะเหมือนกันนะเพื่อจะไปสู้กับมังกรนะครับผมเออแล้วถ้าเรามีเป็นบอกว่าร้านค้าที่เอาไว้ซื้อของเลยล่ะจะได้ไม่ต้องไปหาของให้มันเสียเวลานะครับอืมไอเดียแจ่มครับผมอ่ะเจ้าหัวของเราขอกล่องความคิดหน่อยขอเป็นแบบว่าร้านค้าที่ขายของแจ่มๆได้ไหมนี่แบบนี้เลยฮะ ได้หรือเปล่าเจ้าหัวของเราอุ้ยอะไรอ่ะเหมือนจะเป็นแบบว่าเอาเงินมาซื้อเพชรได้เหรอฮะอุ้ยไหนลองดูดิฟืบเอาไว้ตรงไหนดีอะขอเป็นที่โล่งๆแล้วกันนะครับนี่ตรงนี้แหละคลิกขวาไปเลยครับผมอุ้ย shopping mall มาแล้วว่ะทุกอย่างเนี่ยราคาห้า diamond นะครับไหนลองเข้าไปดูดิโอ้ขายทุกอย่างเลยจริงๆด้วยคุณผู้ชมนี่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 แอปเปิลทองก็มีครับไหนลองดูดิผมมีห้าสิบเนี่ยครับผมถ้าซื้อหนึ่งเนี่ย ผมก็จะหายไปห้านี่ไงได้มาหนึ่งแล้วครับผมอ๋อเดี๋ยวนะมีอะไรอีกอะอันนี้พวกอุปกรณ์เพชรนะครับอุ้ยเดี๋ยวนะถ้าทุกอย่างเนี่ยมันราคาห้าเพชรใช่ไหมแล้วถ้าผมซื้อบล็อกเพชรอะขอหน่อยละกันนะครับคือบล็อกเพชรเนี่ยมันใช้เก้าอันใช่ไหมล่ะหมายความว่าเราสามารถปั๊มได้นี่หว่าโอ้โหเจ้าวันนี้ขอซื้อเลยละกันนะครับปึ๊บนี่เอาว่ะคุณผู้ชมแล้วทีนี้เนี่ยก็แตกเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ซื้อเพิ่มโอ้โหรวยจัดนี่มันฉลาดเกมโกงนี่หว่านี่คุณผู้ชมดูดิกลายเป็นสองชุดแล้วนะครับโอ้โห รวยเกินเอาล่ะประมาณนี้ละกันฮะ Ender Pearl นี่ไงขอหน่อยละกันนะครับผมเอาล่ะมันต้องใช้เท่าไหร่นะน่าจะเป็นสิบสองอันครับผมนี่ประมาณนี้เลยเก็บไว้ก่อนแล้วด้านบนล่ะฮะอุ้ยอันนี้ก็มี Netherite ด้วยเหรออ่ะเดี๋ยวดูก่อนละกันนี่ของเยอะจัดครับผมยังไงก็ขอไอ้เจ้านี่เนี่ยติดไว้ด้วยละกันนะฮะปึ๊บอ่าคือได้กินเยอะอยู่แหละระหว่างสองอันนี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีชุดเกราะแจ่มๆเลยครับจะครับชุดเกราะเพชรเนี่ยมันก็ได้อยู่ครับผมแต่ว่ามันจะไม่สุดอะดิขอเป็นไอ้นี่ดีกว่าหัวเราอยู่ไหนวะนี่ไงเจ้าหัวของเราคือผมเนี่ยมีซูเปอร์ฮีโร่ในดวงใจอยู่นะครับนั่นก็คือไอรอนแมนนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยขอชุดเกราะของไอรอนแมนนี่จัดไปครับผมมันจะได้หรือเปล่านะอุ้ยอันนี้เหมือนมันจะเป็นแบบว่าบ้านของไอรอนแมนเลยนี่หว่าจริงไหมเนี่ยขอหน่อยครับฟืบโอ้โหอย่าบอกนะเราจะได้มาเป็นแบบว่าบ้านสุดหรูของไอรอนแมนเลยอะเอาไว้ตรงไหนดีครับเนี่ยผมว่าอ่าไปตรงนี้ละกันนะครับคลิกขวาไปเลยได้หรือเปล่าฟืบโอ้โหคุณผู้ชม เห็นชุดเกราะตรงนั้นไหมอุ้ยเดี๋ยวนะเห็นแวบๆเนี่ยเหมือนมันจะมีศัตรูด้วยนะครับเอาล่ะเจ้าวันนี้ <laughs> ขึ้นไปกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวนะมียามด้วยอย่างนั้นเหรอแต่ไม่ได้การครับเราต้องไปปล้นครับผมเจ้าวันนี้ชุดเกราะไอรอนแมนของเราโอ้โหได้ไงได้ยินเสียงแล้วครับไหนดูดิยามอย่างนั้นเหรอนี่ทางเข้าครับผมอยู่ไหนครับเข้ามาทางนี้ครับผมโอ้โหนี่ไงเพียบเลย Security นะครับผมเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห มีอาวุธปะเนี่ยยังไม่มีนี่หว่าเอาบอกว่าตอนนี้จัดการยามให้หมดก่อนละกันนะฮะโดนไปดิยามนี่แบบหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนพวกลุง villager เลยสับไปดิครับตายก็ผมอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บกินนี่ก่อนแอปเปิลนะผมแอปเปิลเพชรแอปเปิลเพชรเออหุ้ยตายหมดแล้วปะเรียบร้อยและอยู่ไหนครับเนี่ยห้องอ่าที่เก็บชุดเกราะไอรอนแมนนะครับทางนี้หรือเปล่าขึ้นไปดูครับผมฟืบอยู่ตรงนี้ไม่ใช่แฮะอุ้ยอยู่ไหนอ่ะอันนี้เป็นแบบว่าห้องนอนนะฮะไม่ใช่ว่ะอ๋อหรือว่าชั้นล่างหรือเปล่ามีทางลงนะครับฮัลโหลเจอแล้วคุณผู้ชมชุดเกราะไอรอนแมนของเราครับ Mark หนึ่งครับผมอ่า Mark ที่เหลือหายไปไหนอ่ะเอาเป็นว่าขอก่อนละกันฮะเจ้าวันนี้ไหนลองใส่ชุดเกราะดูซิจัดไปครับผมอุ้ยกลายเป็นไอรอนแมนไปแล้วว่ะคุณผู้ชมถ้าเป็นไอรอนแมนเนี่ยน่าจะบินได้หรือเปล่านะครับไหนลองดูดิเจ้าวันนี้ฟืบโอ้โหบินได้จริงคุณผู้ชมดูดิฟืบ บินอย่างไวเลยฮะเอาล่ะมีพลังหรือเปล่าครับผมพลังเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ยังโหดเลยดูดิยิงไปครับเหมือนจะเป็นแบบว่ากด shift และคลิกซ้ายเนี่ยจะเป็นการปล่อยเลเซอร์สีแดงแบบนี้นั่นเองซึ่งโอ้โหบ้านพังบ้านพังเด้อเด้อไม่น่าดีเท่าไหร่นะบ้านพังแบบนี้เนี่ยเอาล่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะผมโดนอะไรโจมตีวะเนี่ยธานอสอย่างนั้นเหรออยู่ไหนวะโอ้โหโจมตีมาจากทางนี้นะครับไหนบินไปดูดิอุ้ยธานอสจริงด้วยเอาว่ะมาได้ยังไงครับเนี่ยไอ้เจ้าธานอสเอ้ยใจเย็นใจเย็นใช้พลังได้ไหมเจ้านี้นะครับยิงเลเซอร์ไปครับผมโอ้โหธานอสบินไปแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยไปไหนวะน่ะเอาล่ะเมื่อกี้กระเด็นไปไหนครับเนี่ยมา ไม้เราสับซะดีๆเหมือนว่าพลังเลเซอร์เนี่ยมันจะแรงไปนะครับธานอสบินแบบว่าเกือบหายไปเลยอ่ะอุ้ยตายแล้วคุณผู้ชมดอกมาเป็นถุงมือธานอสอย่างนั้นเหรอใช้ได้ปะเนี่ยไหนลองเก็บมาดูดิ Infinity Gauntlet นะครับอุ้ยคือมันเท่นะครับผมแต่ว่าเหมือนจะใช้ไม่ได้แฮะโอ้โหน่าเสียดายอะอะไรวะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับอุ้ยมืดแล้วเหรอเหมือนว่ามันจะมีเตียงนอนใช่ไหมในบ้านนี้เนี่ยโอ้ยเตียงพังเลยคุณผู้ชมอุ้ยนอนได้ปะเนี่ยโอเคได้อยู่นะเอาเป็นว่าให้เป็นตอนเช้าก่อนละกันนะครับอืมเสียดายอะถุงมือใช้ไม่ได้นะครับผมไหนขออะไรมาแทนดิเอาของมาแทนถุงมือธานอสหน่อยอะไรก็ได้ฮะไหนดูซิมันจะให้อะไรมาเนี่ยฮะ Among Us อย่างนั้นเหรอ Among Us แทนได้เหรอเดี๋ยวนะปื้อขอดูหน่อยฮะนี่มัน Among Us จริงๆนะเนี่ยคลิกขวาไปครับผมอุ้ยเป็นการบอกว่าเสก Among Us อย่างนั้นเหรอฮะกระจายรอบตัวเลยครับผมอุ้ยอะไรวะเนี่ยซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสีรุ้งด้วยนะครับไหนลองบอกว่าไปหาหมู่บ้านดิแล้วก็เดี๋ยวมา test พลังกันหน่อย เอาล่ะนี่ไงเจอเป้าหมายแล้วครับผมอ่าลงมาตรงนี้อุ้ยเดี๋ยวมี raid ด้วยเหรอไหนลองดูดิคลิกขวาไปครับปุ๊บโอ้โหตายทันทีเลยเหรอโคตรแรงคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ยปึ๊บพลัง Among Us นะครับโดนไปดิเออโหดจัดเลยอะไรอะ raid อีกแล้วเหรอโดนไปดีครับเนี่ยมันกระจายรอบทิศเลยนะครับผมนี่แรงเกินแค่นี้ก็ได้แล้วนะฮะผู้ชม ตายไปดินี่เรียบร้อยครับผมเออว่ะมันพอจะมีอาวุธอะไรอีกไหมอุ้ยน้องไก่นะครับเจ้านี้ครับผมโดนไปดิเอออืมในตัวของเราเนี่ยมีขนนกด้วยนะครับเออว่ะถ้าขนนกเป็นอาวุธอ่ะมันจะเป็นยังไงครับเนี่ยไอ้เจ้าหัวอยู่ไหนวะเรามีไอเดียแล้วเอาล่ะนี่ไงมาเปลี่ยนให้ขนนกกลายเป็นอาวุธสุดโหดเออนี่ได้ปะวะมันต้องลองดูนะครับนี่เอาไอเดียของเราไปอุ้ยขนนกสีดำอย่างนั้นเหรอมันคืออะไรวะเนี่ยเป็นแบบว่าขนนก netherite นะครับอุ้ยไหนลองดูดิคลิกขวาไปครับผมอุ้ยสามารถยิงขนนกแบบนี้ได้เหรอบ้าไปแล้วคุณผู้ชมนี่มันแรงจัดเลยนี่ว่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเลดยังมีอยู่ไหมอะขอลองพลังหน่อยสินี่จัดไปครับผมพลังขนนกทมินอุ้ยมันกลับหัวด้วยอะแล้วก็ระเบิดนะครับผมพลังโหดจัด iron golem อะ iron golem มากลับหัวครับผมแล้วก็ระเบิดไม่คิดว่าจะแบบ <laughs> มีอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะโอเคตอนนี้เนี่ยเราพอจะมีไอเทมที่แบบว่าเอาไปจัดการมังกรแล้วนะครับผม เอาอะไรอีกสักอย่างดีไหมนะระเบิดไปฮะขอแบบว่าไอเทมแปลกๆเลยที่บอกว่าเรานึกไม่ถึงอะจัดมาให้หน่อยดิโอ้ยเดี๋ยวไอ้เจ้านี่เหรอโดนไปดิโดนไปดิระเบิดครับผม เจ้าวันนี้พิมพ์ไปเลยฮะขออาวุธที่แปลกที่สุดและสร้างจาก bedrock ไหนดูดิว่าจะเป็นยังไงคุณผู้ชมใช้ bedrock เนี่ยเอามาเป็นอาวุธนะครับใส่เข้าไปฮะความคิดของเราไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะไม่แน่ใจเลยฮะไหนลองดูดิปึ๊บโอ้โหเหมือนจะเป็นแบบว่าป้องอะไรสักอย่างครับผมอ๋อลำโพง bedrock เหรอวางดูได้ไหมฮะปึ๊บนี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับผมอุ้ยอะไรอ่ะมันก็จะมีเพลงนะครับผมแล้วก็ขึ้นเสียงเหรอได้ได้หยุดก่อนหยุดก่อนเฮ้ยอะไรวะมันดูแปลกมากครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองใช้ที่นู่นดีกว่าและอย่างสุดท้ายนี่ไงผมลืมไอ้นี่จนได้มีแต่ Ender Pearl อ่ะงั้นก็เสกประตู portal ไปเลยดีกว่านะครับเอากล่องความคิดมาสิเสกประตู portal ของ ดี เอ็น ครับผมปึ๊บอ่าโอเคได้อยู่จัดมาหน่อยเจ้าหัวของเราปึ๊บอุ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คือเสกแล้วเหรออ่าอยู่ไหนอ่ะโอ้โหคือมันลอยมาแบบนี้เลยเหรอฮะโอ้ แปลกจริงๆด้วยนะเนี่ยเอาล่ะแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะปึ๊บอ๋อค่อยๆลอยลงมานะครับโอเครอได้รอได้ลอยลงมาเลยเพื่อนอีกนิดเดียวจะถึงพื้นแล้วอีกนิดเดียวได้หรือเปล่าเรียบร้อยคุณผู้ชมเอาล่ะฮะผมคิดว่าเดี๋ยวเรามาใช้สามอันนี้เนี่ยไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมตัวพร้อมใจพร้อมไปกันเลยมาดีฮะเอาล่ะขึ้นไปยังไงดีครับเนี่ยอ่าขุดแบบธรรมดาแล้วกันอีกนิดนึงฮะโอเคบินกันเลยดีกว่าครับผม let's go ดิแค่บินนี่พังปะวะอ๋อไม่พังใช่ไหมงั้นเดี๋ยวลงจอดก่อนดีกว่าอยากรู้ว่านี้เนี่ยทำอะไรได้นะครับผมลำโพง bedrock ฮะวางไปอุ้ยเหมือนมันจะยิงรอบทิศทางเลยว่ะโอ้โหกระจายครับผมกระจายพลังไปฮะโอ้โอเคเรามีสุดยอดลำโพงนะครับผมแล้วก็ Among Us Among Us สามารถทำลายนี่ได้หรือเปล่าระเบิดไปครับผมเหลือขนนกดิวเนี่ยยิงขนนกไปครับผู้ชอขนนกระเบิดได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองตรงนี้เลยละกันนะครับปุ๊บนี่อ๋อมาขนนกมันระเบิดไม่ได้เหรออุ้ยเดี๋ยวนะผมเพิ่งเห็นคุณผู้ชมคือ Ender Dragon เนี่ยมันเลื่อนลดลงเรื่อยๆเลยนะฮะขนาดยังไม่ได้ทำลายเสานะเนี่ยเดี๋ยวก่อนหรือว่าเป็นเพราะลำโพงเหรอเออว่าอาจจะใช่นะเดี๋ยวเดี๋ยวนะพลัง Among Us นะครับระเบิดอันนี้ได้หรือเปล่า ระเบิดไม่ได้เหมือนกัน เอ้าตายแล้วคุณผู้ชมมาตายได้ไงอ่ะเฮ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลยอ๋อคือลำโพงนี้มันแบบว่าฆ่าจนตายเลยเหรอโอ้โหคุณผู้ชมดูดินี่คือ เอ็ม วี พี เลยนะฮะอุตส่าห์เตรียมไอ้เจ้านี่มาหรือว่าอมองอัสเนี่ยไม่ได้ผลเลยลำโพงรับจบครับผมโอเคพอก่อนพอก่อนโอ้โหคือระหว่างที่เราเนี่ยมัวแต่ไปทำลายเสานะครับลำโพงมันก็ยิงจนตายเลยครับผมอะไรวะเนี่ยโหดเกินเอาเป็นว่าไหนๆก็จบแล้วบินเล่นกันหน่อยดีกว่าครับฟืบนี่บินไวจัดครับผมแล้วก็เออว่ะจริงๆเนี่ยผมก็มีเลเซอร์นี่หว่าลืมไปว่ามันก็ทำลายได้เหมือนกันนะฮะลำโพงมันฆ่าเร็วเกินนะฮะเลยลืมนึกถึงอันนี้ไปเลยเอาเป็นว่าเออเคลียร์แล้วเนาะงั้นก็กลับกันเลยดีกว่าฟืบโผล่ไหนวะเนี่ยอ๋อบ้านของเรานะครับเฮ้ยใช่ป่าวะบ้านไอรอนแมนแต่เราก็เป็นไอรอนแมนเพราะฉะนั้นก็บ้านเรานั่นแหละ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ